สวัสดีครับพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวเช้านำกัน ตา ยายสายลุย นี่กับข้าว มีผัดคะน้า ผัดคะน้าหมู นี่ปลาจ่อม ปลาน้อย
จ่อมปลาน้อย
จ่อมกุ้ง จ่อมปลาน้อย พริก นี่มีไข่ห่างหั่ง ไข่ห่างหั่ง นี่ผัก นี่ห่อหมกพี่น้อง ห่อหมกไก่ เอ้ย ผักเบิ่งไปหยัง มา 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 แซ่บๆ นำกัน นี่ นี่ พริก พริกหอม ตอนเป็นเด็กน้อยผมจำได้ เพิ่นว่า คนเฒ่าเพิ่นว่า ผู้ใดกินพริกได้ ผู้นั้นแข็งแรง เพิ่นว่า โอ้ย ผมก็มักย่องเนาะ กินไปเหงื่อแตกพักๆ เนาะ บักบวบ บวบเด้อ หวาน หอม น้อง ผักชี แจ่วป่น โอ้ ไม่ได้ตำป่น <laughs> กินกับปลาจ่อม กินติด
ตากล้องก็หิวนำเลยเด้อ
มา ไข่ห่างหั่ง บวบนี่ บวบนี่แซ่บแฮงพี่น้อง
โอ้ย แซ่บๆ
พริกอันนี้มันต้องกินกับปลาจ่อมสิพี่น้อง กินเป็นเม็ดเลย นี่เราเผ็ดไปไหน มันหอมพริกอันนี้หอมแฮง
โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ หิวคือกันเด้อ อ้าว นี่ ตา ยาย สายลุย
มา มาพี่น้องมา ซิมห่อหมก
ฝากให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อจ้าเด้อ
ฝากกดติดตามตา ยาย สายลุยหน่อยนะครับเด้อ
มานี่
อ่ะ พี่น้อง
กินข้าว
มื้อนี้ก็เอาเต็มที่ไปก่อน
อ่ะ ครับ กินข้าวเลย
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ พี่น้องเอ้ย